สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JTN และยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Minecraft Survival
ผมจะลุยหรือยัง
โอเค
พวกเราก็ได้แบ่งเสื้อผ้ากันใส่แล้วนะทุกคน จะได้แบบป้องกันไปในระดับหนึ่ง
สภาพแต่ละคนขาดขาดเกินเกินกันทั้งนั้น
ใช่ ลุยเลย
โอเคทุกคน
พวกเราออกเดินทางกันดีกว่า คือตอนเนี้ยพวกเราพร้อมมากแล้ว พร้อมที่จะบวกกับอะไรก็ไม่รู้อยู่ในถ้ำ อย่างนี้แล้วนะที่เขาบอกอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือนะทุกคน เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไปกันเถอะ
ออกไปไปกัน
ไปเลยครับผม
เย้วู้
ตื่นเต้น
เดี๋ยวลงมาแล้วครับ
อ่า
ลงมาก็เจอทานเลย ขุดเร็วที่รักขุดขุดไปเราไปกันต่อเถอะ
นี่อะไรอ่ะ
ซอมซอมบี้มาครับลองซอมบี้
อุ้ย จัดการได้
มาตัวเดียวจัดการมันเลย เฮ้ยทำไมมันมาเยอะแท้ ถอยถอยไปตั้งหลักก่อน แม้ยังไม่ทันจะเข้าไปเลย ออกมาต้อนรับเยอะขนาดนี้เราจะรอดไหมเนี่ยทุกคน
แอบก่อนแอบก่อนทุกคน
ก็ไม่ค่อยจะกลัวเท่าไหร่เลยนะ
มาแล้ว
ไปกันต่อเถอะ เจอทานแล้วไปรีบขุดกันเถอะ ระวังหลังให้ด้วยนะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราก็ได้หาทรัพยากรในถ้ำนะ แล้วก็ฟาร์มเหล็กฟาร์มถ่านเนี่ย จะให้ได้มากที่สุดนะทุกคนถึงจะออกจากถ้ำนี้ เจอสัตว์ร้ายพวกเราก็จะช่วยกันจัดการนะทุกคน นี่ไงท้องไปเลย จากนั้นพวกเราก็จะพากันมาตั้งใจหาฟาร์มต่อนะครับทุกคน หาของมีค่าให้ได้มากที่สุด ใช่แล้ว มีเท่าไรเอามาให้หมดเลย ฟาร์มไปสักพักไม่นานพวกเราก็เจอกับเจ้าไวร้ายอีกแล้วนะทุกคน เจอซอมบี้มาเป็นฝูงเลย เอาละมาเลยค่ะไม่กลัวเจ้าหรอกนี่เอาเลยครับ พวกเราก็จัดการเล่นงานมันเลยครับ ทุกคนเราตกแล้วงานเข้าแล้วทีนี้ทำไงล่ะช่วยด้วย
นะ หนีก่อนหนีก่อน
ไม่หนีแล้วหนีไม่ได้มันจะตาย
ไม่ไม่ จะตายแล้วอ่ะโดนมันตีนิดเดียวเราก็เลือดลดแล้วอ่ะหนีก่อนได้ไหมอ่ะ
มันจะตายแล้วที่รักไม่เอาเขาได้หัวใจเขาไม่ค่อยดี
ไปซ่อนในนี้ก่อนนะไปซ่อนในนี้ก่อน
ทำที่ซ่อนให้หน่อย
เอาไปซ่อนเร็ว
ปิดเขาไว้เลย
เดี๋ยวจะซ่อนในนี้ก่อนแล้วกัน
ปิดไว้เลยเร็วๆจะตายแล้ว <laughs> จะตายแล้ว
งั้นเราเผาเหล็กเอาทำชุดก่อนแล้ว
เจาะอีกแล้วเหรอ
จะทำรูก่อน
เอาล่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราเนี่ยก็จะขอตั้งหลักอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
อ้าวมองไม่เห็นเลย เอ้ยทาน
ไหน
น่า ข้างหลังน่ะ
ไม่มีนะ
อ้าวเออไม่ใช่
สงสัยเราจะตาลายไปนิดนะทุกคน
มันก็เหมือนถ่านอะ
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวนะอาหารจะหมดแล้วเนี่ยเลือดยังไม่ขึ้นเลย เอ็งอย่าไปซ่ากับมันหรอกนะ
จากนั้นโอเคนะเขาจะคาบอันนี้แล้วกัน
<sighs>
เตาเผา จากนั้นก็วางเตาเผาซะอ่ะ เอาอันนี้ใส่ได้เลยฮะ
เอาอะไร
เหล็กใส่ได้เลยเราจะเผาเหล็กทำชุดเกราะให้เต็งกัน
โอเค ตอนนี้เราก็ได้เหล็กมาแค่แปดอัน ของเตียงเท่าไหร่
แต่อันเดียว
เป็นเก้าอัน
ใช่
เราได้เหล็กมาทั้งหมดเก้าอันแล้วเราจะมาทำชุดเกราะก่อนไม่ไหว
ครับ
มันมันโหดมากเลยอะ
ใช่
เราไม่มีชุดเกราะไม่มีอะไรไปสู้กับมันเลย อาหารก็กินไปตั้งเยอะแล้วไม่ขึ้นสักที
อืม โอเคเจ็ดอันเราไปคราฟได้เลยครับผม
ลงมาจากตู้เผา
อือหือ
แล้วก็เอาไปคราฟในโต๊ะคราฟเป็นชุดเกราะ
อือหือ ใช่
เอาเสื้อก่อนเนาะ
คราฟเอาเสื้อก่อนได้แค่เสื้อ
เอาแค่เสื้อก่อน เอามาสักตัวหนึ่ง
ใช่แล้วก็ใส่ได้เลยฮะ
จากนั้นเราก็โอเค
อ่าแล้วก็ลากใส่ได้เลย
เราก็จะใส่เสื้อก่อนนะทุกคน
อื ม
ชุดเกราะของเรา
ว่า
โอเค
ยังไม่ได้
ข้ามีอุปกรณ์ในการที่จะไปต่อสู้กับเจ้าแล้วเจ้าซอมบี้
ก็ยังไม่ถึกมากเท่าไหร่ครับผม แต่ก็ช่วยถึกอีกสักนิดหนึ่ง
โอเค อย่างน้อยก็กันตายได้ท่านผู้ชม
อือหือเฮ้ยตรงนี้มีเหล็กด้วยโอ้โหเจอเหล็กแล้ว
มาเลย ฉันพร้อมแล้ว
โอ้ยเหล็กเยอะมากเลยตรงนี้
จริงเหรอ
ใช่ซอมบี้ก็เยอะด้วย
ไหนอะ อุ้ยนั่นไงเหล็ก เฮ้ยทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะ เราจะทำยังไงดีอะ
เราจะสู้กับมัน ซอมบี้ไม่เท่าไหร่นะ แต่ที่น่ากลัวคือ creeper
ไปไป อุ้ยทำไมมันโดดไปไกลจังวะ
ใช่ฮะ
นี่มาดิ ไอ้หนุ่มนี้เรียบร้อย อุ้ยนั่นไงตัวนึง มาสิ นี่แน่นี่แน่
อืม
รู้ไหมข้าคือใคร
เดี๋ยวลองสำรวจดูก่อน
ข้าคือโจรสลัด เข้าไปขุด ขุดอันนี้ก่อน
ครับอุ้ยตรงนี้ก็มีเหล็กเยอะ
คน โอ้
เหล็กเยอะมากเลย
อะไรตีเขาอะ
ถ่ายมาก่อนนะถ่ายมาก่อนอันนี้
ยังไม่ทันได้ไปถึงไหนเลยทุกคน
เข้าบ้านก่อน อะไรตีเขาก็ไม่รู้
มันจะมาแล้วไอ้โครงกระดูกมันจะมาแล้ว เดี๋ยวมันจะเดินเข้ามาเองฮะเตรียม
รอมันมาเลย รอมันมา
เตรียมสู้มันเลยเดี๋ยวมันจะเข้ามาเอง
อ่ามาเลย ฉันจะลากคอแก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ นี่ถิ่นใคร
<laughs> คิดเลย
ถิ่นใคร ให้มันรู้ซะบ้าง
เรียบร้อย ซอมบี้มันเยอะฮะไปขุดได้เลยฮะซอมบี้ไปแล้ว
กัน
ซอมบี้ก็เยอะมากเหมือนกัน
ขุดขุดขุดแล้ว รีบขุด เดี๋ยวมันมา โอเค
สำรวจให้หมด
แล้วก็เผาเหล็กก่อน
เผาได้เลยฮะ อืม โอ้ยี่สิบสามก้อนแล้วน่ะ
ใช่แล้ว
ระหว่างที่รอเหล็กเผาเสร็จเนี่ยแฟนเราก็ออกไปซ่าอีกแล้วทุกคน
นู่น creeper มา creeper มา
ครับเห็นแล้วฮะ
อุ้ยสองตัวเลยวิ่งหนีก่อนเร็วมานี่มานี่มาทางนี้ บึ้ม
จะให้มันระเบิดใส่กันฮะ
บึ้ม
ระเบิดเซ่
มันยังไม่ระเบิดถอยมาก่อนมันจะระเบิดแล้ว
เยี่ยม มันระเบิดใส่กันแล้ว
โอเคเหล็กที่เราเผาไว้ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะทุกคนไปเราไปทำชุดเกราะกันเถอะ
เดี๋ยวเขาจะทำชุดเกราะให้ตัวเองเอง โอเค อยู่ตรงนั้นไว้เดี๋ยวเขาเอาชุดให้ เขาเอาชุดเกราะอย่างดีให้ โอเค
ว้าว
ขอบคุณครับเอา
คิดว่าไหมคิดว่าไหม
เอาใหม่เอาใหม่ผิดพลาดทางเทคนิค
ไปเร็ว
มาแล้ว
ใส่เลยใส่เลยเย้
ก่อเหล็กเรียบร้อย เดี๋ยวก็เตรียมเอาไปคราฟได้เลยฮะคราฟชุด
เก้าอันเก้าอันก็ครับ เอาเก้าอันครับ
ถ้าเป็นกางเกงนะครับกางเกงแล้วที่เหลือก็เป็นดาบก็ได้ เดี๋ยวพ่อป๋าจะไปสำรวจโลกสักหน่อยหนึ่ง
เอ๊ะกางเกงได้กี่อันนะได้ได้อันเดียวว่ะ
เดี๋ยวเฮ้ย
ใส่กางเกงก่อนนะทุกคนแล้วก็รอเหล็กในเตาเผาอีกก่อน แล้วก็จะทำกางเกงให้ แฟนเรา อะมันมาอีกแล้วเหรอ โครงกระดูกใช่ไหม
โอเคขณะที่เราเฝ้าเหล็กที่เราเผาไว้อยู่เนี่ยแฟนเราก็จะออกสำรวจแร่เหล็กมาเพิ่มนะทุกคน จะได้เหล็กไหมวันนี้
เกงให้
โอเคตอนนี้พวกเราก็ได้คราฟอุปกรณ์พร้อมทั้งชุดเกราะของพวกเราเป็นเหล็กเรียบร้อยแล้วนะทุกคนพร้อมกันแล้วแหละไป
เอ้ย เราจะได้ถึก
ๆเย่ไปลุยเลยดีกว่า
เรียบร้อย
ตอนนี้ก็เริ่มถึกขึ้นแล้วแต่ยังถึกถึกไม่มากพอ
โอเค
แต่ก็ถึกอ่ะ
เอ พร้อมแล้วทุกคน
มาแล้วมาแล้ว ทำไมช่างกว้างใหญ่ซะจริงๆซอมบี้หัวเหล็ก
ถ้าถ้าเราฆ่ามันเราจะได้หัวเหล็กไหม
ก็มีโอกาส
อ่าข้างหลังข้างหลัง มานี่มานี่มานี่ จะสู้กับข้าเหรอครับ
เหลือสามแล้วฟันที่นึงโอเค
คิดว่าถอยมาแล้วถอยมาแล้วมันจะระเบิดแล้ว
ตอนนี้ซอมบี้เยอะฮะเตรียมบวก โอ้ยแม่มดถอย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 
วิ่งหนีเหรอ
วิ่งหนีฮะวิ่งหนีวิ่งหนี
มันมันจะฆ่าเราไหมอะ
มันจะฆ่าเราครับวิ่งหนีด้วย ความปลอดภัยกลับที่เดิมกันแล้วก็
แมงมุม มาว่ะ ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยกลับมาที่เดิมอีกแล้ว
มาแล้วถอยถอยนะ
ถอยนะ
เราจะ ซุ่มโจมตีถอยนะฮะนี่มากัด ตีมาแล้วตีมาเลย
นี่มานี่มานี่มานี่ตีแม่มดแม่มดตายแล้วโอ้เราติดพิษอะไรอ่ะ
เรา ใช่กินอาหารไว้ครับผมเราจะไม่เลือดเราจะไม่ไม่ตายหรอก
ใช้ชีวิตลำบากจังเลยทุกคนยังไม่ไปถึงไหนเลยกลับมาที่เดิมอีกแล้ว
โอเค โหนี่ยากนะยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย
โอเคเราไปกันเถอะนี่จำได้ว่านี่ออกจากที่นั่นนี่คือแบบสิบกว่ารอบแล้วนะ
หมูใหญ่เลยอะ
ขอดูดิขอดูหน่อยระวังระวัง พอแล้วพอแล้วเฮ้ยจะตกแล้วนะ
ข้างล่างอาจจะมีเพชรก็ได้นะแต่ไม่มีเหมืองอะนึกว่าจะมีเหมืองข้างล่าง
อุ้ย เห็นเลขแล้ว
ไหน
นู่น เราก็จะให้หน่วยกล้าตายของเราไปขุดนะคะทุกคนเราก็จะยืนให้เป็นกำลังใจดูซอมบี้ให้
อืม เฮ้ยทำไมเอ้ยเจอเหล็กแล้วแล้วก็เจอ creeper ด้วย
อ่ามาเลยระเบิดยัง ระเบิดสิไอ้หนู
ไปไปไปโจมตีมันเลยให้มันล็อกเขาอยู่ โจมตีมันนั่น
ตีไม่ถูก
โอเค
เฮ้ย เฮ้ยเลยไปไหน
ขุดเอาเหล็กได้เลยฮะ
นี่เลยนี่
นี่เอาเอาเหล็กมาเผาไว้รอแล้วก็จะไปสำรวจแล้วค่อยกลับมาแล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวเขาได้ยี่สิบหกก้อนเลย
นะ
อ่า
อู้เขาได้สิบสี่ป่ะ เอา
อ๋อ
<laughs> โอเค
สี่สิบก้อนแล้วน่ะ
ไปแล้วทอสเราอ่ะ ทอสเราอ่ะ
โอเคมีอยู่ห้าในสิบแปดอันไป
โอเคไปไปกันทุกคน
โอ้สี่สิบก้อนนี้ได้ชุดเกราะเต็มแล้วเนี่ย ข้างบนมีถ่าน
โอ้ยสูงเกินไปไหมเนี่ย
ก้อนเดียวอุ้ยข้างบนมีเหล็กก็ได้ใช่ไหมน่ะ
สูงแค่ไหนก็ไปเอา
อ่าข้างบนมีเหล็ก ข้างล่างก็มีเหล็กโอ้ยเหล็กเยอะที่รัก แล้วก็มี creeper มาเสิร์ฟพร้อมด้วย
ทุกคน ถ้าเหล็กมันจะอยู่สูงขนาดนั้นน่ะนะยังไงเราก็ต้องปีนขึ้นไป่ไปเอามันไหม
ใช ตรงนี้ก็มีเหล็กด้วย
มาเราจะต่อบล็อกขึ้นไปแล้วกัน
อุ้ยเราหมานเหล็กนะเนี่ย
หมาเหล็กเลยเนาะ
หมานเหล็กหมานเหล็ก
โอ้ยมันชนแล้วมา สูงแค่ไหน ฉันก็จะมา โอ้โอ้ตกตกตก นี
ดูสิมีแค่เก้าก้อนเอง
่ แต่ว่าไม่เราไม่ค่อยเห็นถ่านเลยอ่ะทุกคน
ใช่เจอแค่ก้อนเดียวถ่านที่จำเป็นอยู่นะมาทำทอสอะ เราจะฟาร์มถ่านซะมากกว่า ไปเราจะเดินทางต่อแล้วกัน
ไปเฮ้ยแต่เราจำทางได้เหรอ
จำได้ครับผม
เราเผาอันนั้นไว้นะ
ครับจำได้อยู่แล้ว
เราอย่าไปไกลนะ แต่เราจะหลงทาง
โอ้เจอเหล็กแล้ว
อ่ะ ว้าว เรารวยกันแล้วทุกคน
อุ้ยเหล็กเยอะนะเนี่ยตรงเนี้ย
เรารวยกันแล้ว
ใช่เรารวยมากเลยล่ะ
ลงมาเก็บลงมาเก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมด
เราโคตรรวยเอ้ยข้างหน้าก็มีเหล็ก เยอะไปไหนเนี่ยไม่รู้ว่ากี่ก้อนสองก้อนไหม
สองก้อนสามก้อน
สามก้อนสี่ก้อนห้าก้อนโอ้โห
โอ้ยข้างในด้วยข้างในด้วย
หกก้อนแล้ว อืม โอเคเราจะกลับไปคราฟชุดเกราะก่อน
โอเค
แล้วก็ค่อยออกลุยอีกทีฝั่งหนึ่ง
ไปเดี๋ยวเราจะหลงทางมากกว่านี้
นะ creeper มันอยู่ข้างบนนะ
นะ มาสิวะ
ลงไม่ได้วะ
มาสิโว้ย
กระโดดโจมตีมันได้ไหม
ตีมันมันระเบิดระเบิด บึ้มอู้
เรียบร้อย
ลดไหม
มันง่ายเตียงเอาเหล็กไปคราฟเป็นอันนี้แล้วครับเป็นชุดเกราะได้แล้ว
โอเค
ยี่สิบปันอ่ะเอาไปคราฟเลยฮะดูดิ
โอ้ my god เอามาหมดเลย
นั่นแหละคราฟได้เลยครับผม
เราก็จะเหลือหมวกใช่ไหม
อือฮึ
หนึ่งอัน
เดี๋ยวหมวกกับรองเท้า
สองอันแล้วก็
อือฮึ
รองเท้าอีกสองอันหนึ่งสอง
อือฮึ
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอเค
ดาบคราฟดาบให้ด้วย
ดาบอีกอันหนึ่ง
อือฮึ
เต็งไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่นะฮะ
มาแล้ว
ค่ะ
เอา หมวกให้เต็งก่อน
ใส่หมวกเต็งเรื่อยๆรองเท้าเต็ง
แล้วก็ดาบ
เต็งยังไม่ได้คราฟรองเท้าเลยนะน่ะ
เต็งเอาไปก่อน
อือฮึ
เอาไปยัง
เอามาแล้วฮะใส่เรียบร้อย
แล้วก็ รองเท้าครับมาแล้ว
แล้ว
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ
ไหน ยังไม่ได้ครับ
เมื่อกี้กดคราฟแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้เขากดคราฟแล้วไม่ใช่เหรอวะ ก็คราฟมาแล้วนะ
ครับอะไรฮะสองอัน
หนึ่ง
สองอีกอันหนึ่งโอเคขนาดแล้วฮะ
สอง
นี่
โอเค
แล้วก็เต็งก็ใส่ด้วย
โอเค
โอเคใส่เลยฮะ
เราก็จะใส่ รองเท้าให้เรียบร้อยนะทุกคน
อือฮึ
แล้วก็ใส่หมวกนี่เราก็จะแข็งแกร่งเอาแล้วนะทุกคนหลังจากที่เราหมกมุ่นกับการฟาร์มของมาตั้งนานแล้วเนี่ยพวกเราก็ได้ชุดเกราะเหล็กมาแล้วทุกคนดู
อือฮึ
ซึ่งมันจะทำให้เราใช้ชีวิตเนี่ยได้ง่ายขึ้นอีกระดับหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ความแข็งแกร่งของมันเนี่ยก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะไม่อยากจะโม้เลยไปกันเถอะเดินทางต่อทุกคน
ดูกันเราได้ชุดเกราะเต็ม ใครก็หยุดเราไม่ได้ละทีนี้ก็ซ่าได้เล็กน้อย
<laughs> ทีนี้เราก็จะสร้างได้เล็กน้อยใช่ไหม
ใช่
เอาทุกคน
ใช่เราไปกินแล้ว ไม่สนกัน
มา เอาละนะ ตอนนี้พวกเราก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับแคมป์แล้วนะทุกคน เหนื่อยมากเลยอ่ะ ล้าจังเลยอ่ะ ใช้พลังงานไปเยอะมาก ขอไปนอนพักผ่อนก่อนนะทุกคน เออ ขึ้นยังไงล่ะเนี่ย ไปเข้าบ้านกันเถอะ ว่าแต่พวกเราไม่ได้นอนกันมากี่วันแล้ว น่าจะหลายวันแล้วมั้ง ไปนอนกัน